โอ้ ไม่มีเฟื่อน ไม่มีรสชาติเฟื่อน ไม่มีรสชาติฝาด ไม่มีอะไร ไม่มีเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว คือหวานโด่งมาอย่างเดียวเลยครับ ปลูกในไทยได้ ทนโรค ทนแดด ทนฝน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่ชอบทานผลไม้ นี่เป็นไงวันนี้ นะวันนี้จะพามาชิมพลับนะครับ สายพันธุ์ Hachiya ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ Hachiya นะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากสหรัฐอเมริกานะ คือในข้อมูลอินเทอร์เน็ต <coughs> จะบอกว่าอย่างนี้นะฮะแต่ ที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือมาจากต้นที่ปลูกในประเทศไทยอยู่ที่ภาคเหนือเนาะสั่งมาจาก Facebook ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองไป search หาดูนะครับ ที่ Facebook เนาะ เพราะว่า มาทำคลิปนี้เพราะอะไรหนึ่งเลยก็คือ พลับเนี่ยปกติผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้ว แล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นลูกเขาเรียกว่าทรงผลที่เป็น แป้นเนาะแป้นๆกลมๆนะที่เราทานบ่อยๆเป็นพลับเกาหลีอย่างเงี้ย พลับจีนอะไรอย่างเงี้ยก็คือรสชาติดีนะครับ แต่สายพันธุ์เนี้ย Hachiya เนี่ยคือผมไม่เคยทาน แล้วพอดีไปเห็นโพสต์เขาบอกว่า ในประเทศไทยอ่ะมีแค่ 10% แล้วเป็นพันธุ์ที่หายาก นะ คือมี 10% แล้วเป็นพันธุ์หายากแล้วมันใกล้หมดฤดูแล้วพอดีผมไม่เห็นผมก็เลยสั่งมา3 โลนะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า เขาเรียกว่าปล่อยมันเลยช่วงเวลากรอบๆไปหน่อยละคิดว่านะแต่อาจจะมีบางลูกแล้วแหละเดี๋ยวจะพยายามผ่า ให้เพื่อนๆดูว่าไส้ในมันเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งตัวเนี้ยผมชิมก่อนหน้าไปแล้วก่อนที่มันจะสุกนะเพราะว่าคนส่งเนี่ยเขาบอกว่าให้บ่มไว้ในถุงก่อนวันหนึ่งแต่ผมว่าน่าจะ3 วันแล้วล่ะนะฮะไม่มีเวลาด้วยเราก็ลองเอามาชิมลูกแรกเนี่ยคือกรอบมากนะฮะ แทบไม่ติดฝาดเลยอะนะเขาอาจจะตัดแก่ก็ได้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ รอบที่2คือมันมีลูกช้ำๆละ ผมก็มาผ่าอีกก็คือมันหวานละเริ่มหวานนิดนึงผมก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้2 วันนะก็ที่เห็นออกมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปพูดพร่ำทำเพลงยังไงก็สำหรับสายพันธุ์นี้นะคือจุดเด่นของเขาเนี่ยต้องบอกกันเลยว่า เนี่ยทรงผลมันจะเป็นแบบนี้ฮะ นะ เราไม่เคยเห็นนะเนาะมันแปลกๆไง นะมันแปลกๆสวยดีเนี่ยสวยดี มาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราจะมาลองผ่าดูนะฮะ คือพยายามเลือกลูกที่มันแข็งที่สุดแล้วล่ะเพราะผมดูแล้วว่า มันจะแบบว่า ไอ้นี่ไป มันจะสุกไปแล้วอะ เลยช่วงเวลากรอบไม่รู้ว่าอันนี้มันจะสวยไหมไส้ ดูพร้อมกัน1 2 3เปวเววเววโอ้ยมีผมด้วย ติดมีดปะลูกนี้ หนึ่งลูก นะแล้วก็เดี๋ยวลองอีกลูกหนึ่ง อ่ะ1 2 3จึงชึง สวยไหม อันนี้ก็โอเค นะ กว่าจะเจอไส้แบบว่าไอ้นี่ก็โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อีกลูกนะ ผ่าไปเลยงั้นกินหมดอยู่ละ จะบอกว่าผมมีผ่าไปแล้วด้วยนะแต่ว่าลูกมันไอ้นี่เกิน สวยดี นะหลังจากเรา ผ่าให้ดูไส้กันแล้วนะ ถือว่าสวยนะแต่ว่ามันจะติดนี่นิดนึง มันเป็นดำๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองชิมกันครับผม นี่เนื้อ พวกนี้กรอบ รสชาติจะบอกว่า มันหวานมาก หวานมากอ่ะ กรอบนี่ณตอนที่ผมชิมนี่คือ ผมความกรอบจะสู้ตอนที่เขาส่งมาตอนแรกไม่ได้ที่ผมชิมก่อนหน้าเนาะแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะผมว่ามันน่าจะคงความกรอบไว้อยู่อะ ถ้าถามว่าความหวานระดับนี้นะ เทียบพลับเกาหลีได้เลยนะครับถ้าใครเคยชิม เคยทานแล้วลองคอมเมนต์ดูนะลองคอมเมนต์มาดูว่าสายพันธุ์เนี้ย มันมีความต่างจากพวกพลับเกาหลีไหม รสชาติเป็นยังไงนะลองคอมเมนต์มาบอกกันดูครับ หวาน ผมว่าความกรอบมันจะ กรอบน้อยกว่า พลับเกาหลี พลับเกาหลีมันจะกรอบเยอะกว่านะ อาจจะไม่ตรงจังหวะก็ได้มั้ง เพราะว่าถ้าผมกินก่อนหน้านี้อีกสัก1วัน ผมว่าความกรอบน่าจะมีมากกว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันจะค่อนข้างสุกแล้ว แล้วก็ ผมมีผ่าไปถ่ายลูกแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูคือไส้มันจะเหมือนว่ามันช้ำไปแล้วไง เหมือนจะมันสุกอะไม่รู้ว่ามันช้ำหรือว่ามันสุกด้านในนะ มันจะมีแบบเป็นวุ้นเขาใสๆแล้วอะ อร่อยมาก อร่อยละ หวาน ไม่มีติดฝาดเลย คือหวานหวานอย่างเดียวเลย ไม่มีติดฝาดเลย เทียบกับพลับจีน ตัวนี้อร่อยกว่า เทียบกับพลับเกาหลี จะบอกว่า ผมว่าใกล้ๆกันอะแต่อันนี้แบบลูก อันนี้คือลูก ทรงมันอาจจะสวยนะ <laughs> ผมชอบมันอาจจะดูแปลกตาดี แล้วก็ผมเคยเห็นรูปทรงแบบเนี้ยในคลิปญี่ปุ่น เขาว่าเป็นพันธุ์เหมือนเป็นพันธุ์ดั้งเดิมอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ของคุณนาหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะ ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เห็นเขาไปเก็บที่ต้นมามันเขาบอกว่าเป็นพันธุ์หายากแล้วก็หมีมันชอบกิน หมีมันจะมาเฝ้าต้นเลยประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ ดูอีกหนึ่งลูกนะครับ โดย จะลองกัดทั้งเปลือกเลยนะครับ มาเดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูใกล้ๆว่ามันกรอบแค่ไหน แต่อันนี้ผมจะลองทั้งเปลือกเลยแล้วกันนะ เปลือกมีความแข็ง นะครับ แต่ความกรอบสำหรับลูกนี้ผมว่า ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ถามว่ามันกรอบไหมมันก็กรอบอะนะ แต่มันหวานดีอะผมชอบ ไม่มีเฟื่อน ไม่มีรสชาติเฟื่อน ไม่มีรสชาติฝาด ไม่มีอะไร ไม่มีเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว คือหวานโด่งมาอย่างเดียวเลยครับ หวานมาก ทานได้ทั้งเปลือก จะหาลูกแข็งๆ เดี๋ยวได้มันไม่ค่อยแข็งแล้วอะ ลูกใหญ่นี้เหมือนจะแข็งเดี๋ยวจะลองนะ ลองกัดนะ <laughs> เนี่ย ดูดิ ก็ทานได้ทั้งเปลือกนะผมว่า นะ เดี๋ยวลองมา ไม่รู้มันจะได้ยินเสียงแบบก๊อบก๊อบหรือเปล่า ออกเสียงมุมมามาละ เพื่อความอรรถรส เรามาบอกว่า เฮ้ยมันอร่อยจริง ถ้านึกถึงภาพนะเขาบอกว่าพันธุ์เนี้ย ปลูกในไทยได้ ทนโรคทนแดดทนฝนนะข้อมูลอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ค่อยมีคนปลูกแต่ทางภาคเหนือน่าจะมี ถ้าใครเคยเห็นใครเคยชิม ลองคอมเมนต์มาบอกกันครับว่า เป็นอย่างไรแล้วก็ใครเคยปลูกด้วยนี่ก็ ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับโทษทีนะเมื่อกี้กระเด็นออกจากปาก <laughs> เริ่มไม่สุภาพละ แต่อยากให้กินแบบว่า อรรถรสนะ เนี่ย เรื่อง ไม่หวานอ่ะ ดูความฉ่ำของเนื้อ นี่คือความฉ่ำของเนื้อ ไม่ติดฝาด ไม่ได้มาโปรโมทอะไรให้เขานะผมบอกเลยนะ คือผมเป็นคนชอบกินผลไม้ ทั่วโลกอะง่ายๆถ้ามีโอกาสได้ชิมนะจะชิมหมดอะ เพื่อเป็น ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าใครเจอแล้วก็ไปเห็นนะเฮ้ยมันลูกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากินไหมจะอร่อยไหมถ้าใครดูคลิปผมก็ถ้าไปเจอก็ลองได้ครับ ผมว่าสายพันธุ์นี้ไม่ผิดหวัง ดีกว่ากินพลับจีนอ่ะพลับจีนนี่มันต้องรอจังหวะจริงๆใช่ไหมคือถ้ามันไม่สุกหรือได้จังหวะมันจริงมันก็จะมีความเฝื่อนความฝาดแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยผมชิมครั้งแรกแล้วมันก็คือถ้ามันไม่หวานอ่ะมันก็คือมันไม่หวานความกรอบมีนะกรอบกว่าตอนนี้ที่ผมชิมอยู่แล้วก็ เฟื่อนฝาดนี่คือน้อยมากแทบจะไม่มีเลยคือมันก็จืดๆไปเลยอ่ะ แต่อันเนี้ยมันหวานถึงหวานเลยอ่ะ มันสุกแล้ว ความกรอบจนหมดแล้ว พอผมกัดคำนี้ไปอ่ะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองกัด ลูกนี้ให้ดูเพราะว่าลูกนี้เหมือนกับว่า มันจะ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยสุกมากเท่าไหร่ กับลูกไหนวะ ถ้ากล้องลูกไหนดูจะดิบกว่ากันลูกนี้ป่ะ เดี๋ยวลูกนี้แล้วกันลูกนี้ดูจะดิบกว่า ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ มา ลองเอาทั้งเปลือกเลย ผมเป็นคนชอบกินผลไม้ทั้งเปลือกเลยผมบอกถ้าอันไหนมันกินได้ก็กินนะยกเว้นทุเรียนครับ <laughs> ผมไม่กินทั้งเปลือกนะมา ลองดูครับ ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ จะทานได้ ถูกใจอ่ะ พระ เดี๋ยวตากล้องน้ำลายไหลแค่นี้เขาคือน้ำลายไหลเราแล้วครับ เขาก็จะว่ามึงกินดิบๆหมดเลยเดี๋ยวจะสุกไว้ประมาณนี้แหละ โอ้ อร่อย ไม่ผิดหวังกับ ที่จ่ายตังไป อันนี้ก็เศษซากดูแล้วไม่ค่อยสวยงาม มาก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับการชิมพลับสายพันธุ์ Hachiya นะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านี่ผมเริ่มดู ผมวางไว้ ผมผ่าไปแล้วมันสุกเกินเนี่ย สุกเกินมันก็แบบจะนิ่มๆใสๆ เนี่ย นี่มันสุก <laughs> เสียดายมากเลยนะเดี๋ยวเราชิมสุกให้ดูอีกทีแล้วกันเนี่ยมันว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ สุกแล้วมันก็หวานนั่นแหละ แต่มันไม่มีความกรอบไง หวาน เพราะว่า อันนี้มันกรอบมากคือหัวมันดิบแล้วแบบ ลองเคี้ยวให้ดูนะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนจะแข็ง ไม่กรอบละ อุตส่าห์ลุกมาว่าจะให้เอฟเฟกต์หน่อยเถอะ
เพื่อ
เราจะให้มันเป็นเอฟเฟกต์มันไม่ใช่แบบไม่ใช่ให้มันกรอบกรุบนะ ลืมเอาไมค์มา ปกติมันมีไม้สายอยู่ไม้สายมาจะได้ยินเสียงว่าชัดมันกรอบไหมเนาะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการชิมพลับนะครับสายพันธุ์ฮาซิยานะครับ ที่สั่งมาจาก ต้นที่ปลูกในประเทศไทยของเรานะ ถ้าใครเห็นตามตลาด ก็ซื้อ ลองซื้อชิมดูนะครับ อย่างน้อยก็ เป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยเนาะเพราะว่าเขาอุตส่าห์นำผลไม้สายพันธุ์ต่างประเทศมาปลูกให้เราทานกัน ซึ่งเราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อในราคาที่นำเข้ามานะฮะหรือว่าไปเดินในห้างเจอโลนึง200 300 400หรือเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้เนี่ยคือบอกว่าผม ซื้อมาในราคาโล50 บาท โลละ50 บาท ผลไม้โลละ50 บาทมีหลากหลาย มากมาย แต่ถ้าใครไม่เคยทานนะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยทานก็ลองดูนะฮะเพราะว่า ก็เขาเรียกว่าเป็นอีกรสชาติหนึ่งถ้าไปเจอไปเห็นที่ไหนก็ลองดูครับ ลองซื้อมาทานดูเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ กับไก่บ้านสวน Wasanadee เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อร่อยจริงอ่ะ อร่อยเหรอ เนี่ยเวลาตอนกินอย่างเงี้ยมันก็ได้ยินเสียงกรอบๆนะ เนี่ย แล้วตอนถ่ายไม่ค่อยติด ยืนยิ้มเลยวะถ่ายอยู่น่ะ พอ